สวัสดีค่ะ ตอนนี้บ่าวมืดกำลังวัดนะคะ ว่าระยะ เท่าไหร่กี่เมตรกี่เมตรนะคะ เราช่วยเก็บอันนี้ก่อนนะคะ
มาเป็นไหนจ๊ะ นี่เป็นส่วนประกอบของอะไรที่ไหนก่อน ได้ลังจืนคนละแบบอยู่ข้างบ้านป้าอ้วนเหรอลังจืน
อันนี้ดูสิ นั่น
ทำไม งามเกินไปบ่ เออสมบัติป้าอ้วนเป็นแบบหนึ่งไหม
แต่ก็ว่าแล้วได้ยินที่บอกว่ายางขีด
นี่เราไม่ปลูกกันด้วยไปยังไง
สำเร็จแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูพี่ยูโรทำเมนูอะไร
แกงหน่อไม้จะได้
แกงหน่อไม้
ใส่กระชูนิดนึง ไม่ได้ซื้อกระป๋องมาเลยของใส่
แกงหน่อไม้สดๆเลยนะ
เห็ดหูหนูก็หมดแล้วดูสิ
แซ่บๆอ้าวก็เห็ดของเราก็มีเออก็ใส่เห็ดนั่นไปเลย
อืม ไม่พอมันกินใส่ได้เลย
แกงเสื้อแกงเสื้อหลังผักสะอมนะแซ่บมันละโนผัก
ไปตัดกระจก
อันนี้นะ ได้เลย
อืมบอกมืดมาแล้วไม่เป็นไร
เครื่องที่จะเตรียมใส่
มาช่วยทำงาน
แกงหน่อไม้นะคะมีแมงขี้นูน มีเห็ดนะคะมีบวบนะคะบวบเหลี่ยมนะคะ
อืม มีถั่ว
นี่นะคะเห็ดที่เก็บจากสวนนะคะ
พ่อให้ช่วยอะไรป่ะ ถ้าช่วยอะไรก็บอกนะพ่อนะเดี๋ยวก็ยังทำ
ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำยานาง
ยิ้มยิ้มแย้มเป็นกำลังใจก็พอบ่
กับใบ
พ่อ
กับข้าวเบือนะคะ
พ่อ พ่อค่ะช่วยอะไรไหมคะ ช่วยอะไรก็บอกนะพ่อนะ
ไหนพ่อยิ้มไหมพ่อ
พ่อ พ่อยิ้ม
พ่อพูดไหม
มีอะไรให้แม่ช่วยไหมคะ มันไส้
พ่อคงจะบอกว่าแม่ทำกับข้าวไว้เธอหิวแล้วค่ะ
อืม ป้าดา ปลูกเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อไหนดูซิ
เดี๋ยวมาลุ้นนะว่าจะออกลูกหรือเปล่านะจะดกหรือไม่ดกจะรอดหรือไม่รอด
อ๋อโอเค โอ้โห
ลุ้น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 
ร้อน อืม
ทำกับข้าวกับอะไรคะนี่
แกงหน่อไม้
นี่นะคะ
ยังไม่มีผักหวานเลย
กำลังทำกับข้าวนะคะ
มันใส่ผักหวาน
บ่าวมืดก็ทำงานไปนะคะ
ผักหวาน ผักนอก
เดี๋ยวจะหามา
พูดถูก
ไม่พูดไม่จานะคะแต่ในใจก็คงจะคิดว่าทำเร็วๆหน่อยหิว
ต้มให้มัน
มันจะสุกไหม
แล้ว ดีนะเพราะว่าอยู่ตรงนี้ก็ยังพอมีร่มอยู่แต่ถ้าออกมาทางนี้ก็
ให้มันอ่อน จะใส่อะไร
ใส่เกลือ
แดด แจ่มมากเลยนะคะวันนี้
ชูเออใส่
ใส่ปลาชู
ใส่ปลาชู
มีอยู่นั่นไปไหนเหลืออยู่อันเดียว
ขอบคุณค่ะ เสื้อกันฝนนะคะ
เดี๋ยวหาให้
เผื่อฝนตกนะคะ
เอาไหมย่าชีเอาไหม ย่าชีเอาไหมฮะเสื้อกันฝน
หลายตัวไหมถ้าไม่จะเอาคุณยูโรก็เอาไว้ใช้
มีอยู่ โอ๊ยผมไม่ได้ถึงฝนตก
บอก
ดูนะคะ โอ้โห เดือดเต็มที่แล้วนะคะ ต้มให้จืดๆนะคะ อ๋อ ชะอมอยู่ทางนี้นะคะ บ่าวมืดบอกทางขวามือ โอ้ ไม่เห็นชะ อ๋อ ช่างกำลังทำรั้ว ให้พี่ยูโรอยู่ ทางนี้ก็จะเป็นแปลงนาข้าวเนาะ นี่ชะอมก็ ปลูกตามแนวรั้วนะคะ อู้ ขึ้นสูงแล้ว เราจะเก็บได้ไง นี่ เราต้องเก็บอันอ่อนๆแบบนี้นะ มันถึงจะหอม ถ้ายาวๆแล้วมันจะขม อุ้ยหอมเลย หอมหอม งามๆนี่ ต้องตัดแบบนี้
เขาว่าอัน ทำรั้วหนามแต่สะอมกินได้
อืม
รั้วคนเนี่ยคนเข้าได้แต่มันเป็นรั้วหนามแต่มัน หากินได้
มันเก็บกินได้เนาะ
เก็บกินได้ผักริมรั้วหัวกินได้ หนูอยากได้งาม
โอ้ กล้วยไม้ ของพี่ยูโร
มาตำตำตุ่งจำตุ่งจำตุ่ง
นี่นะคะ เทน้ำออกก่อนนะคะ
ต้องหาอีก
น
ยูโรพ่อบ้านก็
ี่ เทน้ำใบยะนางลงไปนะคะ
แฟนนะคะแฟน
ไม่เดี๋ยวไม่จบ มาแค่แป๊บเดียวเรากลับเนาะ
ใส่พริกลงไป
ไม่ได้ยิ่งพี่แอนไม่ได้เอาอะไรมาเลย
นะคะ
อืม
พริกข้าวเบื่อข้าวแช่นะคะ
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว
โอ้โหวันนี้วันอะไรใส่เสื้อสีส้มแดง
แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ที่ต้มสุกแล้วนะ
โอ้โหหน่อไม้
อืม
คะต้มจืดแล้ว
โอ
เป็นไง้อ่ะ
ย
สรุป
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ดูสิ ป้าทำไมมันน่ากินอย่างนี
แค่ดู
้
สตอ
แค่
อืมสตรอเบอรี่
ทำไมไม่เอาปลาแดกกระปุกล่ะคะ
กินไม่ได้
ใส่ไม่กินไปเลย
ปลาร้าเจไหม
เอาเลยเขามีต่างหากแล้วค่ะ
โอ
เหรอ้
ค่ะ
อืม
ต้องเป็นปลาร้าต่อนนะพี่ยูโร
อื
เหรอ
ม
ไม่มีอ่ะ ไม่ทาน
อ่ะปลาร้าลงไปแล้วต่อไปก็
อ๋อ
น้ำปลา
น้ำปลาน้ำปลาอ่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
เนี่ยก็จะมีปลาร้า
เฮ้ย
ไม่พอไม่พอ
เอา
ใช่ปลาร้าปะเนี่ย
เฮ้ยใช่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 แล้วก็ปลาร้า
เอาสองยี่ห้อนะคะ สอง
ทำไมน้ำเป็น
ที่ไปซื้อวันนั้นไง
ยี่ห้อใส่รวมกันนะคะ
อย่างนี้อ่ะ
คงจะอร่อยแซ่บหลาย
อื ม
เราไม่ได้เขย่าไง
นะคะ
โอ้
ค่ะ
อันปัญหาเฮากินแล้วเหลือหน่อยๆอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ ทางนี้ลุยงานแล้วนะคะ คนละหลุมคนละหลุมนะคะ
แม่ลงคลิปสั้นไปตัวนี้ดังขนาดได้แค่ ไม่ได้พูดคำว่าธิดาเศรษฐีนะแอนยูโรเฉยๆแหมคนมันสิดังนี่นะ
อืม อืม
อ้าว เมื่อคืนนี้พี่ยูโรไปเติมไลค์ให้
คนเข้าไปเยอะเนาะ
สองร้อย
น่ะเขาก็
คนเข้าไป
สองร้อยกว่า
สนใจ เขาก็ว่าคิดคิดถึง
อืม
อุ้ยพี่ยูโรไปดูคอมเมนต์หรือเปล่า
ป้าช่างแม่ง
ไม่ดู
ไปดูคอมเมนต์สิคะ
คิดถึงคิดถึง
เพราะว่าเขาด่าเหรอ
ช่างแม่งจังเห็นพี่ยูโ
อืม
อ๋อเหรอ
ร
เออ ไปดูคอมเมนต์สิมีแต่
จริง เหรอ
เปิดดูหน่อยคนสวยเปิด
ไม่ได้เข้าเลย
มีแต่เขาบอกว่าพี่ยูโรน่ารักมากเลย
หน่อย เอาเอาเอาลืมหันหน้าไปทางโน้น โอ้โห
เห็นเลยนะ
ค่ะ โอ้ หอม
จะพอไหมเนี่ยอืมน่ากินมากค่ะแม่
น่ากินน่ากิน
เห็ดไม่ต้องใส่เนาะ
ค่ะ ไม่ต้องใส่ ใส่แต่สะอมแล้ว
ใส่แมงกินูนด้วยนะ
ค่ะ ลงไปเลย แมงกินูนสุกแล้ว
โอ้เสือนุ่มขนาดนี้
อืม
เลือกถูกมองเลย
ต้องชิมก่อน
ตาม ตามด้วยสะอมนะคะ
ชิมก่อนนะคะ
ค่ะ โอ้ ใส่สะอมลงไปแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากไหม โอ้ย สุดยอดเลย แกงมื้อเที่ยงอร่อยสุดๆเลยนะคะสำหรับ
เสร็จแล้ว
เมนูมื้อเที่ยงนะคะขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มีโทรศัพท์
สวัสดีค่ะ
ปักหลักไว้อยู่ดอกเว้ย
นี่นะคะ
ประดาชิม